โอเคก็กลับกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมแล้วนะ ซึ่ง ผมก็ วันนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับนะ แล้วก็เพิ่งกลับมานะ ตอนนี้บอกเลยว่า ไม่ได้ไลฟ์อีกแล้วนะ ตอนแรกผมกะ ว่าจะไลฟ์แค่สองวัน เอ้ยหยุดไลฟ์แค่สองวันนะครับ แล้วก็วันนี้จะไลฟ์แต่ว่า ออกไปทำธุระมา แล้วก็DOM Studio ลงคลิปนะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นไงนะครับสำหรับ อี พี ที่สิบสองรอคอยกันนานมากระหว่างนั้นก็ มี episode รับมาต่างๆนานานะ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ let's go skibidi toilet by ฟักบูมเปิดมา ทางเพนซิลวูแมน สู้กับ The Counter ของ Robotic อยู่นะ ยังไงครับ โห เซนไททันเพนซิลวูแมนผมไม่แน่ใจว่าเขาจะสู้ได้หรือเปล่านะ เพราะเขาเป็นแบบ ไททันดินสอด้วยต้องแบบเล่นระยะหน่อย แต่เขาอาจจะมีอุปกรณ์แบบระยะใกล้ก็ได้ เฮ้ยไททัน Cameraman ครับ อ๋อนี่คือเขากลับมาอัปเกรดเหรอ โอ้ แต่ละคนอัปเกรดนะ อืม เอามีซับไหม <laughs> คงไม่มีซับด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ นี่เราได้ท่านนะ ทั้งไททันดริลดากอนแล้วก็ไททันสปิเกอร์แมนนะครับ ไททันทุกคนกลับมาอัปเกรดที่ฐานทีวีนะ เพราะกลับมันก็ไม่ได้เป็นแผนของ Skibidi ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าแผนของ Skibidi ก็คือ ทำลายฐานของคาเมล่าเพื่อให้ได้ไม่อัปเกรดเนาะ แต่นี้ก็มาอัปเกรด เฮ้ยนี่ ไททันของไททันคอมแมนกับซินิเตอร์ไททันนะครับ เยี่ยโตโคตรใหญ่ โอ้โหเฮ้ยอะไรอะ แมนคอกแมน โอ้ชิต ทางโลบาเลีย หุ้ย พี่ฟิวเจอร์ ตามหน้าปกเลยเขาไม่ช่วยไททันคอกนะ จบเหรอ เหลือห้าสิบเก้ามีอะไรไหม หุ้ยใครอะ
But, well, that can't be good.
หุ้ย ตัวละครใหม่ครับ เป็นเหมือนพี่ลาสเลยนะ หัวเนี่ย แต่ว่าเขาเป็นแบบวูแมนนะ เออ นะครับ โอเคก็ อี พี นี้มีมาเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe แล้วกดแชร์ผมด้วย เพราะเดี๋ยวผมต้องรีบลงแล้ว เพราะมันเลทมากๆนะครับ มันแบบผมเพิ่งกลับมานะครับ นะ ก็ขออภัยทุกท่านจริงๆนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม